ทดสอบมีดแกะของคุณณัฐพลนะครับ เป็นมีดแกะเบอร์1นะครับ ก่อนปิดกล่องจะทดสอบให้กับทุกท่านนะครับ เพื่อเช็คให้แน่ใจว่ามีดแกะเนี่ยผ่านการทดสอบทุกขั้นตอนนะครับ นานๆทีนะครับจะมีลูกค้าสั่งมีดแกะเบอร์1นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยสั่งไม่เกิน2คนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบอร์3นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ให้เทียบแล้วกันว่ากับเบอร์1มันเล็กมันใหญ่กว่าขนาดไหนเริ่มนะครับ ในกล่องพัสดุจะมีที่วัดองศาให้นะครับ คือใช้ตัวนี้นะครับ วัดองศาในการแกะก่อนนะครับ องศาถูกต้องจะได้แกะสวยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้วาดนะครับ ผมเล่นเลยนะครับ การทดสอบคร่าวๆนะครับ พอลูกค้าไปลงมีดจริงเนี่ยก็จะ ต้องใช้ระยะเวลาในการ ทำความคุ้นเคยกับมีดแกะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ลงกับไม้เป็นแบนก่อนนะครับ นี่ไม้ที่ใช้เป็นไม้สักนะครับ เริ่มเลยนะครับ มีดคมคู่จะทำให้เส้นขนานกันนะครับ ระยะร่อง 1.3 มิลนะครับ เบอร์1นะครับ ถ้าเป็นเบอร์2จะ 1.5 นะครับ เบอร์3จะ 1.7 นะครับ เบอร์1นี่จะเป็นมีดที่แกะค่อนข้างยากที่สุดแล้วนะครับ เพราะเล็กที่สุดที่ผมสามารถทำได้นะครับ เล็กกว่านี้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ เราก็ตัดอีกหนึ่งเส้นนะครับ ลูกค้าที่ซื้อมีดไปต้องตีเส้นก่อนนะครับ ต้องใช้ดินสอตีเส้นก่อนนะครับ องศามันจะได้ถูกต้องนะครับ นี่ผมกะเอาเลยตัวนี้ได้ประมาณ40ไม้ที่ใช้เป็นไม้สักนะครับ แกะแล้วค่อนข้างจะมีขี้ฝุ่นเยอะ จะบังร่องแกะนิดนึง ให้เป่าออกบ่อยๆแล้วกัน นะครับ จากนั้นนะครับเราจะลงด้วยมีด70นะครับ มีด70มันเป็นมีดหน้าแคบนะครับ มันจะทำให้กินลึกนะครับคราวนี้ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้ แดดตอนช่วงบ่าย ตอนช่วง4 โมงเนี่ย มันจะ แสงจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอจะดูได้นะ นั้นเราก็ลงมีด70นะครับ มีด10ตัวเนี้ย มันจะเป็นมีดหน้าแคบมันทำให้กินลึกนะครับคราวนี้ มันก็จะได้มิติที่2ชัดไหมครับ เดี๋ยวฉันไม่ชัด เดี๋ยวผมบังแดดให้แป๊บหนึ่ง โอเคครับบังแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้กดพอสไว้ คราวนี้พอลงแล้วมี70มันก็จะได้ความลึกนะครับมิติที่2แล้ว เห็นไหมครับ ละเอียดยิบนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราลงจะลงด้วยมีด90นะครับ มีด90ตัวนี้จะเป็นมีดหน้ากว้างคมมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ จะออกแบบมาสำหรับขยายปากร่องโดยเฉพาะ แต่นี้เดียวก็พอนะครับ ตอนนี้ขยายปากร่องแล้วนะครับ มันทำให้ปากร่องเนี่ยขยายกันตัดกันเป็นยอดแหลมตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นเบอร์3นี่จะเป็น120นะครับตัวนี้ คือระยะของมันที่ห่างขึ้นมันก็จะองศาที่กว้างขึ้นตามนะครับเป็นสัดส่วนของมันนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเส้นตัดกันไม่ยอดแหลมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เก็บก้นร่องด้วยมีด70รอบนึงครับเบาๆนะครับคราวนี้ มันจะล้างขี้ฝุ่นก้นเส้นออกนะครับ มันก็จะทำให้ยอดเส้นตัดกันเป็นยอดแหลมก้นเส้นก็จะตัดกันเป็นมุมองศาที่คมๆนะครับมาทำให้เม็ดแกะชัดขึ้นนะครับคมชัดลึกนะครับ1 ปีจะมีแค่1 คน 2 คนนะครับที่ลูกค้า สั่งมีดแกะเบอร์1นะครับ ผมเองก็เริ่มจะแกะไม่ค่อยได้แล้วช่วงนี้สายตาเริ่มยาวแล้วนะครับ โอเคนะครับ มีดแกะของคุณณัฐพลพร้อมส่งแล้วนะครับ ผมจะได้ปิดกล่องแล้วนะครับ ผ่านการทดสอบทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้เบอร์3นะครับเบอร์3เบอร์3ตัวนี้เป็นเบอร์4นะครับ นี่เป็นเบอร์1นะครับ